สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่นะครับ พบกับผมเหมือนเดิมเจอกันทุกวี่ทุกวัน แต่ยังจำไม่เคยลืมเลือนพ่อกูคือ SLEEPNORTH
I thought you loved peace with all your heart, no matter how many men, women, and children you needed to kill to get it.
I used to think God put me here for a purpose.
ซีรีส์ Peacemaker นะครับ ที่เราเห็นกันแล้วนั่นก็คือตัวละครอย่าง Peacemaker เนี่ย ได้ทำการไล่ชื่อยาวต่างๆ นานานะครับ ให้กับจอห์นฟัง คนวงการทั้งโคตรอ่ะกูบอกเลย เพื่อให้จอห์นได้รู้ว่าเขาควรจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่ Peacemaker เนี่ย พูดมาแล้วก็เอามันเข้าคุกแทนพ่อกู ซึ่งคนที่ได้รับบทนะครับนั่นก็คือสตีฟอาร์กีสตีฟเนี่ยได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบทเนี่ยมันมีแค่อาริอาน่ากานเดแล้วก็คนดังอีกคนหนึ่งเท่านั้น2คน
Who's daddy's boy?
แต่ผู้กำกับเจมส์กันเนี่ยบอกว่ามึงพูดมาให้เยอะๆมึงรู้จักใครอ่ะมึงเอามาให้หมดไล่ยาวเป็นชินบัญชรก็ได้ถ่ายเสตี3กูก็ไม่สน สตีฟอาร์กีนะครับก็ยืนยันอีกคนหนึ่งว่าไอ้ที่เราเห็นกันเนี่ยมันเป็นการด้นสดทั้งหมดเลยนะไม่มีการจดการเสี่ยมกันเตรียมแต่อย่างใดจอห์นซีน่าถึงกับบอกเลยว่าหนักปอดกูชิบหาย กูจะตายมันก็ให้กูพูดอีกซึ่งในบทเนี่ยมันประมาณว่าทำไมนายไม่ใส่ร้ายใครสักคนนะอาริอาน่ากานเดก็ได้ทอมแฮงก์ก็มีมึงจะเอาใครก็ได้ทั้งวงการอ่ะนะแต่ไม่ใช่พ่อกู ซึ่งในณตอนนั้นน่ะสตีฟก็คิดในใจว่ามึงจะให้กูยัดข้อหาฆาตกรรมให้กับทอมแฮงค์เนี่ยนะข่าวหน้าหนึ่งเลยนะเว้ยไม่ใช่ทอมแฮงค์เข้าคุกนะกูเนี่ยเป็นศพออกมา dance on the floor เลยสัตว์ ซึ่งเราจำกันได้ดีว่าไอ้ฉากนี้เนี่ยมันถ่ายอยู่ประมาณ 20 กว่านาที จอห์นซีน่าพูดจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วอ่ะคนมาทั้งวงการนักกีฬาเอ่ยนักร้องเอ่ยเซเลบริตี้เอ่ยนักการเมืองนักข่าวนักดับเพลิงอีกนิดนึงนี่กูจะเอาวงป๊อกเด้งข้างบ้านกูแล้วน่ะ
ป๊อก8 2เด้งเด้ง
Yeah.